คุณไม่อยากมีลูกแบบพราวเหรอ
ทะลึ่งมะเนี่ย
ถ้าเรื่องอะไรของคุณ การมีลูกนี่เป็นเรื่องธรรมชาตินะคุณ คนเราอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยากัน มันก็ควรจะ
ไม่เอา มันไม่พร้อม
แต่ผมพร้อมแล้วคุณลิน ผมว่า เรามามีลูกกันเถอะ ผมซีเรียสนะคุณ ผมจริงจัง คุณเป็นผู้หญิงคนเดียวนะที่เป็นแม่ของลูกผมได้อะ สัญญาเราก็ฉีกทิ้งแล้ว เท่ากับว่าคุณกับผมเนี่ยเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ผมว่าเรามาสร้างครอบครัวกันเถอะคุณลิน
คือ ภาวะแบบนี้ฉันไม่อยากทำอะไรเลยอะคุณ ฉันเป็นห่วงคุณพ่ออะ คุณคงเข้าใจฉันใช่ไหม
ผมเข้าใจคุณ ผมก็แค่ลองถามดูเผื่อได้ <laughs> ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณก็สะกิดมาแล้วกัน ผมอยู่ตรงนี้ เอา ยังจะหันหลังให้กันอีก หันหน้ามาหน่อย อยากเห็นหน้า คุณ
โอ๊ย
มานี่มานี่
โอ๊ยอะไรของคุณเนี่ยฉันยังไม่ตื่นเลยคุณลากฉันออกมาทำไม
นี่คุณ การที่เราจะมีลูกเนี่ย เราต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม ต้องทำให้แข็งแรง โดยเฉพาะช่วงล่างของคุณเนี่ย ต้องแน่น
นี่คุณยังไม่เลิกคิดอีกเหรอ คุณนี่จดจ่อเหมือนกันนะเนี่ย
ผมไม่ได้จดจ่อผมหมกมุ่น พูดจริง ผมเป็นคนพูดจริงทำจริงคุณนี่คุณทำตามผมนะ การที่จะทำให้ช่วงล่างของเรากระชับ แล้วก็พร้อมที่จะมีบุตรเนี่ย กางขาออก เท้าเนี่ย เท่ากันกับไหล่ อย่ายืนเท้าสะเอว พร้อมหน่อย คุณต้องพร้อมหน่อยนิดนึง
อะไรของคุณเนี่ยฉันแข็งแรงอยู่แล้ว
ผมรู้แต่ว่าอยากให้คุณแข็งแรงมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก การคลอดลูกเนี่ยมันมีแรงกระแทกนะคุณ <laughs> ผมล้อเล่นมาเร็วเร็วเร็ว ย่อคุณย่อไปย่อไปนะ แล้วก็กระโดดเข้ามาฮึบนับหนึ่ง สอง
คุณจริงจังมากเลยอ่ะคุณป้อง
เวลาคุณก้มลงไปเนี่ย คุณหายใจเข้า คุณนึกออกไหมใช้แรงระเบิด เนี่ย คุณอย่าคิดไปในทางอื่นดี ผมพูดถึงแรงระเบิด เข้าใจป่ะมันปั๊บ ปั๊บ ฮึบ แล้วก็หายใจออกคุณ ผมอยากให้คุณแข็งแรง
คุณคิดเมื่อคืนทั้งคืนคุณคิด
ผมเป็นคนนะคุณ
นี่มันเช้ามากเลยนะคุณ
ผมนอนกับคุณทุกคืน โอเค ผมยอมรับผมคิดแล้วผมได้ทำอะไรคุณไหม ก็ไม่เคยทำไง ไม่เข่าอย่าไปงอถ่างอย่างนั้นดิ ก้นเนี่ย เหมือนกับ 90 องศานึกออกไหมแล้วก็หยิบตัวขึ้นมา นับหนึ่ง สอง ออกเสียงด้วยสิ ไหน
ไม่ไหวแล้วว่าคุณเหนื่อยอะ
หันหลังดิ หันหลังดิลองแล้วลองทำดิผมจะดูว่าคุณทำถูกไหม โอเคหนึ่งแล้วขออีก4 ทีเร็วเร็วเร็ว
มองก้นฉันทำไม
ท่านี้มันเป็นท่าเล่นก้นถ้าผมไม่มองก้นคุณ ผมจะรู้ไหมว่าคุณทำถูกทำผิด โอเคครบ
ถามจริงคุณ
คุณต้องโดบร่างกายคุณต้องแข็งแกร่ง แค่น้ำส้มคั้นอย่างเดียวมันไม่พอหรอกคุณ คุณต้องนี่ไข่5 ฟอง
บ้าไม่เอาหรอกคุณคุณกินให้ดูก่อนดิอะ เด็กจริงๆเลยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงคุณ ผมว่านะเรา มันน่าจะต้องไปลวกสักหน่อยก่อน
ไม่ต้องหรอกคุณ
ผมว่ามัน คุณต้องการอะไรเดี๋ยวผมไปลวกให้แป๊บนึง